เกมเริ่มครับตราดในชุดแดงน้ำเงินครับชุดเก่ง ได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา ทุ่มมาครับมารันเยา มารันเยาหาเหลี่ยมอยู่บอลมันไม่ไปแล้วลองหักข้อยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เอาจนได้ครับ กลับมาจังหวะนี้โอ้โหภาสกรโดนขวางไว้อีกแล้วครับน่าจะเหลืองเนี่ยแหละครับ
เนี่ยครับ
ชิด
ใบ
เจษฎาทำชิ่งกับมารันเยาเปิดกลับเข้ามาได้โบงจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับเดวิดโรดี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> ให้ทะลุขึ้นมาครับมาอีกแล้วเจษฎาหลุดเข้ามาสุดเส้นล็อกแล้วนิดหนึ่งดึงจังหวะแล้วยิงจังหวะนี้อาเบเรโดเรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับเปลี่ยนตัวเนี่ยตัวใหม่ยังไม่ทันโดนบอลเลยครับ จัด พรปีชาเปลี่ยนฝั่งเปิดครับแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้ได้มงอ้าวมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสามครับเป็นศิริศักดิ์ไฝดงนะครับเอาละครับบอลยังไปต่ออาเบเลโดทิ้งออกมาที่ ว่างสมคิด สมคิด ไม่ถึงอ้าวแต่ฉกบอลมาได้ลูกนี้สมคิดโล่งๆแล้วไม่ได้โอ้โห แล้วให้มาที่เจษฎาอีกครั้งครับสมคิดเจษฎาล็อกมาแล้วหาเหลี่ยมยิงทศพรเซฟแล้วยิงทีนึงโอ้เซฟอีกแล้วจากเส้นครับโอ้โหลูกนี้เตะผู้ตัดสินอ้าวแล้วลูกนี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห
เจ้าตัวก็พยายามประท้วงเลยครับว่าไม่ได้ทำอะไรครับแล้วก็รับใบเหลืองไปก่อนเลยนะครับ
อ้าวเหลืองสองครับโอ้โหเป็นใบแดงครับ
โอ้โห อ้าวยืนยันครับ
ให้ครับยืนยันครับ
ถ้าเข้าจะเป็นประตูแรกของเจ้าตัวนะครับ
ฟิโลซันวิ่งมาแล้วยิงจังหวะนี้ไม่เข้าครับโอ้โห พรปีชาพรปีชาเปิดด้วยซ้ายให้มาจังหวะนี้โอ้โหแล้วโหนมงเรียบร้อยครับโอ้ไล่ขึ้นมา สองสาม ครับเกี่ยวบอลมาเล่นได้ครับธนวัฒน์ให้มาที่พรปีชาดูพรปีชาได้ยิงจังหวะนี้แล้วโอ้ต้องปัดครับเฉลิมพัฒน์ ไม่ฟาวครับไปต่อแล้วจบเก้าสิบนาทีครับเป็นสามคะแนนของจันทบุรีครับบุกมาชนะตราด เอฟ ซี สามประตูต่อสองครับโอ้เกมสุดมันสุดดราม่าจริงๆประจำการสัปดาห์นี้ครับ
ตราด เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายให้กับจันทบุรี เอฟ ซี ไป สองประตูต่อสามอย่างสุดมันครับ
ผมและคุณณัฐวุฒิต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ